สวัสดีค่ะ เคสนี้มีงานยืดเคราตินนะคะ ลดการชี้ฟูของเส้นผมนะคะ มาฝากกันนะคะ ปัญหาของลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะมีผมที่แห้งเบานะคะ ไม่มีน้ำหนักนะคะ เส้นเล็กนะคะ ก็ได้ทำการเทน้ำยาไปนะคะ ว่าผมเนี่ยเหมาะกับน้ำยาแบบไหน การยืดผมของแต่ละท่านเนี่ยผลลัพธ์ออกมาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะบางคนก็ทำสีมาหนักมาก บางคนก็ผมหยิกอยากโศกแต่เป็นผมธรรมชาติ บางคนก็เป็นผมผ่านทำเคมีมาซ้ำซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นการยืดผมของแต่ละคนผลลัพธ์ออกมาก็จะได้ไม่เหมือนกันนะคะ ก็นะคะ ใครที่อยากทำผมยืดผมยังไงก็ทักสอบถามร้านแพรวได้นะคะ การยืดผมกับทางร้านแพรวแพรวจะเน้นการบำรุงนะคะ เป็นอย่างมากเลย เสร็จแล้วก่อนจบงานทุกครั้งเนี่ยแพรวจะเป่าลมให้ลูกค้าดูทุกครั้งนะคะ ว่าผลลัพธ์ของลูกค้าที่ออกมานะคะ ว่าเวลาลูกค้ากลับไปสระเองแล้วเนี่ย ผมลูกค้าจะตรงได้แค่ไหนนะคะ ใครที่สนใจงานยืดผมยังไงก็ทักสอบถามแพรวได้นะคะ แพรวอยู่ลำลูกกาคลองสามซอยเปียนนท์นะคะ ร้านแพรวเนี่ยราคาไม่แรงนะคะ ก็ใครสนใจงานยืดผมยังไงก็ทักสอบถามแพรวได้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์ให้แพรวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ